อ้าว สวัสดีครับผอ
หลังคาสีแจ่มเจ้าของก็ราศีจับใหม่หลังคาตราช้างรุ่นเคิร์ฟลอนลอนสวยแวววาวทนมาตรฐานตราช้างใหม่หลังคาตราช้างรุ่นเคิร์ฟลอน
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับข่าวนอกลู่มาแล้วนะครับวันนี้เริ่มต้นที่จังหวัดอุทัยธานีครับไปที่อำเภอทับทัน
ของโรงเรียนทับทัน
การแข่งขันกีฬาสีมดแดงเกมส์
ตลอดจนรู้สึก
เป็นกีฬาสีของโรงเรียนทับทันอนุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ
ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทางโรงเรียนทับทันอนุ
โปรดสังเกตนะครับ ผู้ถือป้ายผู้ถือคทาหรือว่าดรัมเมเยอร์นั้นแต่งตัวสวยทุกคน และสาวยุคนี้ครับรองเท้าที่สวมนั้นต้องเป็นส้นสูงระดับ ห้าถึงหก นิ้ว แต่ว่าจุดเริ่มต้นจากเทศบาลจนถึงสนามกีฬานั้นห่างกันสองกิโลเมตรครับโอ้โหดูครับตอนแรกๆก็เดินยิ้มสวยงามนะครับ แต่ว่าสองกิโลผ่านไปมาถึงสนามกีฬา ไม่มีรองเท้าส้นสูงแล้วครับเดินเท้าเปล่าถามว่ารองเท้าไปอยู่ที่ไหนซะเล่านี่ครับถือซ่อนไว้ข้างหลังครับ ดูนะครับยืนในสนามก็เปลือยเท้าทุกคน และขณะที่ประธานกล่าวเปิดงานอยู่นั้นอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นครับ เด็กๆก็พัดกันอุตลุดทีเดียวครับ และสาวงามคนนี้สวมรองเท้าบูทครับ
รู้ความสามารถ และก็พัฒนาทักษะทางด้านกีฬา
อาจจะสูงไม่ถึงหกนิ้วแต่ว่ามันอบเหลือเกินครับ
จากอดีตที่ผ่านมาเราจะเห็นอนุสรณ์ได้เล็งเห็น
ทนไม่ไหวครับเท้าร้อนจริงๆ
ประเด็นปัญหาดัง
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ
สมบูรณ์พร้อม
ถอดรองเท้าดีกว่าครับ
ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ
จากอุทัยธานีเดินทางไปที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ ไปดูงานใหญ่ของอำเภอราศีสไลยนะครับการแข่งขันเรือยาวประจำปี ประธานในพิธีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์จุดลูกหนูเปิดป้ายเลยครับ หลังจากนั้นครับเป็นการแสดงของชาวเยอครับสวยงามมากครับมีทั้งเป่าสไนแล้วก็ตีกลองเยอ ดูครับผู้คนมืดฟ้ามัวดินครับ และการแข่งขันเรือยาวครับเริ่มขึ้นแล้ว และเวลามีแข่งขันเรือยาวครับสิ่งที่คู่กับการแข่งขันเรือยาวก็คือนักพากย์ ได้ยินเสียงแว่วๆแล้วครับปีนี้นักพากย์สามคนครับเป็นสุดยอดดาวรุ่งของอำเภอราศีสลายครับคนหนึ่งนั้นอยู่ป ห้า อีกสองคนเรียนชั้นม สอง ครับฟังลีลาของเขาครับว่ามีแววหรือเปล่า
เหลือดีเราจากจังหวัดร้อยเอ็ดเอาเลยเอาละเรือเพิ่มเกียร์สี่พี่เกียร์เขาก็หกกระโดดเกียร์เจ็ด แต่บอกนะว่านี่ต่างคนอย่างนี้แซงหนีแซงหนีเอาเลย เอาเลยจะแซงหนีแซงหนีต้องบอกว่าจะลงไปเพราะว่าได้ความเร็วได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เลยเอาเลยเอาเลยคู่นี้เด็กดูได้เด็กดูดีคนตาบอดดูมีตาเด็กกินแล้วไม่เอามันเอาเลยเอาเลยเอาเลยมีกันซับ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 
โอ้โหสุดยอดทั้งสามคนครับรุ่นอารุ่นลุงนั้นฟังแล้วก็นอนตายตาหลับได้เลย ส่งท้ายครับไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับแข่งขันเรือยาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าแข่งในคลอง นี่เป็นการจัดของอบตดงมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ดูแล้วสนุกสนานไม่น้อยไปกว่าที่อำเภอราศีสไลครับ นอกจากมีการแข่งขันเรือยาวแล้ว ไหนๆก็ไหนๆครับเอาให้สนุกเต็มที่แข่งมวยทะเลกันด้วยครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะแข่งผู้ชายครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ สนุกทั้งคนแข่งและคนเชียร์ แต่ปรากฏว่ามีสาวสองคนมาชมอยู่ด้วยครับแม่รู้สึกมันคันไม้คันมืออยากชกเหลือเกิน โปรโมเตอร์จัดให้ครับ นี่ครับแม่สวมกางเกงขาสั้นทะมัดทะแมงมาก อีกฝ่ายหนึ่งสวมกางเกงขายาวครับ ซ้ายมือท่านผู้ชมนั้นมุมแดงขวามือนั้นมุมน้ำเงิน ขยับเข้ามาครับโฆษกบอกว่าใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อย ตอนแรกนั้นฝ่ายแดงดูทะมัดทะแมงแต่ว่าพอขยับเข้ามาแล้วเกรงๆครับในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนั้นนิ่งมากครับดูท่าทางสบายสบาย บรรดาเกจิข้างสังเวียนก็คิดว่าฝ่ายน้ำเงินมีโอกาสชนะมากกว่าแน่นอนแต่ปรากฏว่าพอขยับเข้าใกล้เริ่มชกออกอาวุธ เสียศูนย์ครับ โอ้โหหล่นลงไปอยู่ใต้เวทีพอน้ำเงินเพลี่ยงพล้ำครับฝ่ายแดงไม่ต้องออกอาวุธครับดูนะครับใช้นวมข้างซ้ายสอดไปอยู่กึ่งกลางระหว่างเวทีกับหน้าอกคู่ต่อสู้ แล้วออกแรงกดนิดเดียวครับเท่านั้นครับก็ชนะไปอย่างงดงาม โปรดสังเกตนะครับมวยคู่นี้นั้นถ้าว่าลืมตาชมการแข่งขันนั้นก็ดูว่าไม่มีอะไรแต่ถ้าหากว่าหลับตาชมการแข่งขันฟังแต่เสียงคนพากย์คล้ายว่าสู้กันแบบเอาถึงตายทีเดียว
อะไรอย่าโซ่ซ้ายขวากิริยายังไงยังไม่ทันได้โค้งถูกเลยจะลงนะล่วงไปทำยังไงยังไงล่วงไปเอาเลยนะอย่าล่วงเองอย่าล่วงเองจับได้ยังไงเอาได้ไงจะล่วงอย่าล่วงเองโอ้นั่นต่อยไปเคยไปคนไปทำยังไง ล่วงยังไงยังไม่ล่วงเอา
ดูมวยทะเลคู่นี้ทำให้ได้ทราบว่าเชื่อสายตาดีกว่าเชื่อหูครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่